สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier 4 นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดในส่วนของปืน PKM กันนะครับ เราจะมาทำการรีวิวกันนะครับ ซึ่งก่อนเราจะรีวิวได้นะครับ เราก็ต้องไปซื้อแม่งก่อนนะครับ ซื้อไปเลยครับ เป้ง เราก็คลิปไปเลยครับ ถามว่า damage เริ่มต้นก็อยู่ที่ 800 นะครับ แต่ถามว่าหลายคนอาจจะถามว่า พี่แล้วปืนเนี้ยมันน่าอัพไหมถ้าถามพี่ว่านะ ช่วงแรกๆนะ ถ้าเรายังเพิ่งมีปืนนะ อันนี้เราได้จากการที่เราทำ milestone ในการเปิดหีบ Advanced Chest นะครับ เราก็จะได้นะ แต่ตัวเนี้ยพี่มองว่าทำไมพี่ถึงรอเก็บซื้อไม่อัพตัวนี้เลย เพราะพี่มองว่ามันใช้ราคาในการอัพค่อนข้างสูงนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ราคาแม่งก็นี่ครับ101แล้วพลัง power ยังไม่พอถึง 600 เลยครับ ซึ่งมันน้อยจะเปลืองอีกเยอะครับ กับส่วนเนี้ยจริงอยู่มันแพงใช่ไหมในการอัปเกรดแต่ถามว่ามันอัพทีหนึ่งอะมันก็บวกให้น้องเยอะนะ เห็นไหมครับ ถึงมันจะใช้แบบเหรียญแม่งเปลืองชิบหายไวตะกวงเนี่ยแต่มันก็คุ้มนะกับการที่เราจะใช้เพราะถามว่ามันใช่ไหมครับมันบวกทีนี่แบบ100กว่าเลยนะ ก็ทำให้เราเล่นไปได้ไกลอยู่นะ ถึงแม่งใช้เป็นพันนะน้องคิดดูครับ ถ้าน้องไปอัพตัวนี้ก่อนใช่ไหมเพื่อจะเล่นน้องลองคิดว่าเมื่อไหร่น้องถึงจะได้ KPM ล่ะครับ นานนะครับ พี่บอกเลย อันนี้พี่ใช้เวลาประมาณก็หลายเดือนครับกว่าจะเก็บได้6,400เนี่ย ถามได้มาจากส่วนไหนบ้างครับ ก็ได้จากการเปิดหีบต่างๆเนี่ยครับ เล่น e weekly challenge แล้วก็ ในส่วนของ weekly challenge นี่คือถึงหมายถึง milestone นะครับ แล้วก็ได้จากการ sweep ครับในด่าน defense เนี่ยครับ ส่วนนี้อะไรวะ อ้าว อ๋อ อันนี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บได้ไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนของ defense ถามพี่ใช้แค่ปืนแรกแค่นั้นเองนะครับ เราเล่นไปถึงให้ได้ประมาณ power แค่ 600 ครับ ก็หยุดนะ ไม่ได้ไปต่อแล้ว sweep เอานะครับ เพราะถามว่าจุด stage ที่ 12 ถ้าเรา sweep จะสังเกตนะครับ พี่รอตัวนี้ครับ เป็นส่วนของ component ถ้าในส่วนของชิ้นส่วนปืน part เงี้ย สังเกตนะครับ มันจะเป็น normal ซึ่งพี่มองว่ามันเยอะอะ ถ้าเราไปจอดตรงจุดพวกนี้มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ถ้าจอดตรง component เนี่ยมันจะโอเคกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะ เดี๋ยวไปรับของกันดีกว่า อันดับแรก มันก็ปืนยิ่งเยอะแล้วก็ดีนะครับ ถ้าถามว่าในส่วนของเนี่ยไอ้ปืนรองอันดับ2เนี่ยที่ว่า เดี๋ยวนะไม่ใช่สิทำไมพี่ไม่อัพ เพราะว่าถ้าน้องอัพน้องคิดนะครับว่าน้องจะได้ไอราคา 6,400 ซึ่งซื้อ PKM เนี่ยน้องไปอัพปืนกระบอกนี้มันเปลืองเยอะมากนะกว่าจะได้แบบเล่นไปไกลถึงระดับ 1,100 1,200 เนี่ยพี่บอกเลยว่าเหนื่อยครับให้เรามาซื้อปืนใหญ่แล้วอัพทีเดียวเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดรีเวลการใช้หรือด่านใช้นะครับ มันใช้ได้ทุกด่านนะครับเห็นไหมครับแล้วเราซื้อจริงจะคุ้มกว่านะ ส่วนอันเนี้ยต้องผ่านเงื่อนไขการได้มาต้องผ่านด่าน 31 นะครับ ซึ่งน้องคิดดูครับ ถ้าน้องไปอัพตัวนี้อยู่ใช่ปะต่อให้น้องเล่นเต็มที่ยังไงอ่ะน้องก็ไปได้แค่ เนี่ยด่านนี้น้องก็จะไปได้ตรงแค่ตรงเนี้ย ซึ่งน้องก็ต้องมาเปลี่ยนปืนสุดท้ายอยู่ดี ซึ่งพี่มองว่าถ้าเราเปลี่ยนทีเดียวมันจะคุ้มกว่าไง จริงอยู่มันแพงในการอัพจะถามว่าเราใช้ครั้งเดียวครับ ก็คุ้ม แล้วรางวัลหลังๆสังเกตนะครับ ให้เยอะนะเห็นปะ ของดีๆ ตึ้ม ซึ่งมันคุ้ม กับการที่เราจะไปเอานะครับใช่ไหมครับ รางวัลค่อนข้างดีนะ นี่เนี่ยระดับถัดไปนี้ก็เริ่มให้รางวัลค่อนข้างโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวพี่ต้องไปฟาร์มเหรียญอีกสัก1,000เหรียญนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับ ยังไงเดี๋ยวช่วงหลังๆพี่ก็จะทำคลิป ผ่านพวก Defense Stage ให้ดูนะครับ ซึ่งก่อนอื่นพี่ก็ต้องอย่างที่บอกครับ กูต้องไปเก็บเหรียญก่อนครับ เป็นพันเลย โอ้โห น้องก็ต้องบวกลบลบจ่ายให้ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าน้องคำนวณไม่ดีครับหนึ่งมันจะทำให้น้องเก็บเวลได้ช้าด้วยนะ เหมือนกันครับเหตุผลเดียวกันกับไอ้ sniper coin นะครับ พี่แนะนำว่าถ้าเราอดทนอดใจรอได้เอากดผิดอัน ให้เรามาซื้ออันนี้ก่อนนะครับ ให้มาซื้อกระบอก AWP ก่อนนะครับ ของพี่เนี่ยที่ถามทำไมอัพไปบ้าง เพราะว่าพี่จำเป็นต้องใช้เล่น Weekly Challenge ครับ เพราะมันใช้ทุกกระบอกเลยนะ แต่พี่ก็ไม่ได้อัพมากนะครับ ไปดูการอัพของพี่นะ อย่างเงี้ยพี่จะไม่อัพไปที่ damage นะครับ แต่อัพพวกพันท้ายอะไรเงี้ย เอาอันนี้พอดีลืมไป อันนี้พี่ยังไม่ได้อัพพันท้ายนะครับ นี่ต้องกระบอกถัดไปเดี๋ยว อย่างอันเนี้ยพี่จะอัพพันท้ายกับตัวปืนนะครับ เพื่อให้มัน stability มันสูงนะครับ เราจะได้เล็งได้แม่นยำขึ้นนะครับ แล้วก็ลดการ reload นะครับ ในส่วนของพันท้ายปืนนะ แต่อันนี้พี่ยังไม่ได้อัพต่อนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองบูปินอยู่เหมือนกัน แล้วพี่จะเก็บเหรียญไว้รอ ซื้อกระบอกนี้ทีเดียวเลย ซึ่งมันก็ใช้ อยู่ประมาณ1,800นะครับ ถามว่ามันก็นานไหมพี่ว่านานนะครับ เพราะว่าเหรียญ sniper พี่ไม่ค่อยได้เก็บบ่อยเท่าไหร่ เพราะพี่ไม่ค่อยได้เล่น Weekly Challenge ในส่วนของ sniper นะสไว sniper เนี่ยมันได้ตังค์ค่อนข้างน้อยด้วยแหละ แต่ปืนที่ควรมีนะครับ เพราะว่า Weekly Challenge จำเป็นต้องใช้นะครับ ส่วนนี้ย้ำนะครับว่าจำเป็นต้องใช้เพราะนั้นเราต้องมีนะ ไม่มีนี่เหี้ยเลยนะ เพราะเราจะเล่น Weekly Challenge ไม่ได้ อย่างของพี่เนี่ยมีสามกระบอกพี่ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ แต่ก็ถ้ามีอีเวนต์นี้มาเมื่อไหร่ก็ เหนื่อยเหมือนกันครับ เพราะถ้าเรายิงแต้มน้อยเนี่ย เราก็อาจจะ ตกอันดับมาเลยนะ อันนี้ต้องย้ำเลยว่าตกอันดับจริงๆครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวยังไงถ้าพี่อัปเกรดเสร็จเดี๋ยวพี่ก็จะมาทำตั้งแต่ stage 13 ไล่ไปเลยนะ จนถึง stage 30 ให้น้องดูกันแล้วกัน ซึ่งพี่บอกเลยแต่ละ stage แม่งคลิปหนึ่งก็ใช้เวลานานนะ เพราะว่ามันมีหลาย wave อยู่ ข้างหลังแม่ง wave โคตรเยอะอ่ะ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิว ปืน PKM นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้าพี่มีเทคนิคทิปเกมดีๆ หรือเกมใหม่ๆอะไรพี่ก็จะมาแนะนำนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ